สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องมหาเฮงพาม่วนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม มื้อนี้มาตามแนวทางตัวเลขแนวทางครับผม ของพ่ออนันต์ปู่ดำ เนาะเพิ่นนอนอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง พุ่มปู อยู่นี่ละส่วนมาก จะ มากระซิบ บอกเพิ่นครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องก็มานำเสนอ ให้เป็นแนวทางเนาะมักกระจัดคัดกระพาน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เดี๋ยวรอรับชมกันว่าพ่ออนันต์ ยินข่าวฝันแล้วพี่น้องฝันดีแล้ว แต่ว่าติดเกี่ยวเขาอยู่พี่น้องตอนนี้ รอติดตามไปพร้อมกันครับ
เจ้าไปตีเล็กน้อยหนึ่งหนึ่งได้ยังไงศูนย์ศูนย์ตัวว่าซั่นโอ้ย
เอ อเล็กน้อยเตี้ยเอามาให้อุ้มเตี้ย
อุ้มอยู่ของสองขาง
อ่า
ผมก็ตีไปตามนั้นเนาะ
โอ้ เพิ่นก็ให้คักอยู่เนาะ
บ่ซักกัน
อ่า อ่าพี่น้องรอติดตามน้ำกัน อ่า สำหรับพ่ออนันต์ครับ อ่า
มา คักใจเจ้าของอยู่
โอ้คักอยู่ หลังออกออกพรรษาได้เลยเนาะ
เนี่ยมีแต่สิออกแล้วบัดนี้มีแต่สิได้เนี่ย
อ่า โอ้
บางหันเขาพรรษาก็ยังเขายังนั่นอยู่เนาะ
อ่าอ่าก็ยัง
ยังได้ยังหยังอยู่ผู้ผู้เอาเปลี่ยนว่า
อ่า โอ
วัน้นี้ออกพรรษาแล้วยังสิมีแต่ออกกับออก
น่ะ
ได้กับได้แล้วบัด
เลขก็สิออกพอกัน
นี่ก็สิออกตรงๆตัวบัด
อืม
เพิ่นให้ก็ได้เจ้าของเอาบ่เป็นอยู่หั่น
โอ้ถือ ถือได้แล้วถือได้อีก
เฮ้ย ไปตีสิบเอ็ดจังไหนจังน้อยสองคนว่าซั่น
เออ
ศูนย์ศูนย์ตัวนี่ <laughs> เอาศูนย์ศูนย์ไหนมันบ่ตายเด็กน้อยบ่ตายเดียววะ
โอ้ อ่า
เด็กน้อยเป็นเป็นอยู่กับตี ใช้ตัวเขาบ่ตีหนึ่งหนึ่ง
เออ
แล้ว
อืม
หนึ่งหนึ่งสองว่าซั่นดอกเด็กน้อยสองคนหรือสองหรือสองหนึ่งหนึ่งเนาะ
อ่า อ่า
เออ
เออ
อืม
บางหันก็เว้ากันนี่กับยาย
เอ้ยให้ค่าใจอยู่
อืม โอ้ยว่าซั่นแล้วว่าไป
อ่า
เออ
ตีได้ยังไงจังซั่นว่าซั่น
เออ
เออ
ไปตีจั่งใดตีหนึ่งหนึ่งว่าติ
ไปตีหนึ่งหนึ่งเอ้าก็ตีเด็กน้อยหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วว่าซั่น
เอ
เออ
อ อืม
เอา เอาครับผมเนาะ
ครับ อา
สวัสดีพ่ออนันต์ครับ
ครับสวัสดีเป็นทางการครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอา พี่น้อง
อย่าว่ากันเด้อสุดเกี่ยวเขา
เอา
<laughs>
ไปเอิ้นเพิ่นอ่า
<laughs> อย่าสิว่าใส่สุดซ้อเอ่อมอซ้อมานั่งเว้านำเพิ่น
อ่า
เออ ชุดนี้ชุดอยู่กลางทุ่งนาเด้ว่าติ <laughs>
อืม สุดเบิ่งหยังเกี่ยวเขา
กำลังหยาดกำลังเกี่ยวเขาพี่น้อง
ครับอืม
แต่ว่ากับบ่พลาดคือเก่าสำหรับแนวทางนี่ข่าวว่ามั่นใจพุ่นเด้งวดนี้
แม่น เออ
อืม
มันใจอยู่ของมัน
อืม
ฝันคักบอกว่านั่นงวดนี่
มันเป็นโตไหม
เฮ้
โอ้
มันเป็นโตเลยดิ
เป็นโตมาเลย
โอ้
แต่ว่าก็แล้วแต่สีขึ้นสีลงสีกลับสีขึ้นสีลงอิหยังเอาเองเด้อ
โอ
เอ้อ
ครับผมอืม
แต่คิดว่างวดนี้คือคือมามั่นใจอยู่ร้อย
อืม
อืม
เปอร์เซ็นต์อยู่
เออ
ปาโธ่
โถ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 บ่ธรรมดาแล้วบาดนี้ขั้นมั่นใจปานนี้ครับพี่ครับผมเพราะว่านั่นคาดว่ามั่นใจแต่ว่าบ่พลาดเนี่ย
อ่า อ่า วังหันตีพลาดแม่นบ่
ตีพลาด
ปูเอาเด็กน้อยมาให้อุ้ม
อืม
เอาก็เด็กน้อยเนาะ
อ่า
เด็กน้อยเนาะผมก็ตีไปหนึ่งหาหนึ่งไปสัตัว
อืม
อ่า
โอ้เจ้าของก็เป็นหามาดิ
อ่า
เจ้าของเป็นหามานี่เขาตีใส่ปูก็เก้ามันบ่ล่ะ
ครับผม
เออ
ก็เว้ากันอยู่
เออแม่นแม่นื
อ ม
อืม
ก็สิตีใส่ปูก็
อืม
ห้าหนึ่งเก้าไปสันแล้วบ่
อ่าอ่า
เออ
เก้าหนึ่งห้ามาสันแล้วบ่นี่
อ่า
เออ
ทางยายว่าเฮ้ย
อืม
เด็กน้อยไปตีอีหยังเรียกออกศูนย์ศูนย์นั่น
เออ
เออเด็กน้อยก็สองคน
เด็กน้อยสองคนใครตัวก็บ่ตีหนึ่งหนึ่งสองสองสองหนึ่งว่าซั่นดอก
เออ ปูเออกมาให้แล้วก็เก้าสองก็มีเยอะแหละพี่น้องเนาะ
เออมี
อ่า
เออ
ปวดเลยเว้ย
ปูเพิ่นตีเป็นน้ำเก้าเล็กน้อยสองคนจังซี่แต่ว่าก็
แม่น
มันเก้าสองแล้วมันก็ถืออยู่คันเพิ่นเอาเป็นยังวะ
อ่า
เออ
แต่ว่าผมมันตีไปจังซั่นบ่ล่ะ
แม่นแหล้ว
อืม
วันนี้ก็บ่บ่หนีเก่าอีกดิ
ที่
อืม
ยังมีเก่าค่าอยู่ดิ
โอ้ว่ามาแล้ว
ยังมีเลขเก้าติดอยู่แต่ว่าหันคันกลับก็สิเป็นเลขหกเด้อ
เออ
เออให้เน้นจักหน่อยให้กลับพร้อมเนาะ
ครับ
อ่าให้กลับไว้พร้อมเลยพี่น้องเด้องวดนี้
เออ
อ่า
แล้วสูงต่ำพร้อม
อืม
โอ้ที่ว่าจะสั่นเนาะบาด
อืมคือวางสั่นคือสูงต่ำยังไงเนาะบาดเนาะอืม
สูงต่ำพร้อมห้ามเอาแต่สูงลางคนเอาแต่สูงอย่างเดียวเด้
อืม
เออ
อ่
โอ้สูง
สามศูนย์
า
ต่ำนี่
เก้านะ
สามโอ้หัวขึ้นหัวลงบ่สูงต่ำ
สามศูนย์เก้านะ
อืม
ฮะ
สามศูนย์เก้า
โอ
โอ้้
ได้มาจากไหนสิสิมั่นใจคักแท้นี่
เอามาห้องบอกกันสามศูนย์เก้าเด้อเรียกออกว่าสั่น
โอ
เลขออกพร้อ้ม
ว่าเรียกออกแล้วเด้อว่าสั่นสามศูนย์เก้าว่าเท่านี้
โอ้ โอ้
บัดนี้ผมก็เลยว่ามาคันเลขเก้านี่มันต้องอวยหัวเด้อ
อ่า
สามศูนย์หกก็ได้อืมื
อ
สามศูนย์เก้าสามศูนย์หก
ม ครับ
โหอันนี้บ่สูงต่ำ
นั่นละคำว่าสูงต่ำ
โอ้สูงต่ำมันสิเป็นสามศูนย์เก้าสามสองเสีย
อ่า
ครับ
อื
เป็นตัวเลย
ม
เป็นตัวเลย
บาทนี่เอา
เลข
กับศูนย์สอง
ฮะ
สองตัวศูนย์สอง
โอ้
โอ้เอา
คนบอกทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ศูนย์สองเลขล่าง
อืม
อืม
ตัวเด่นคือสามศูนย์เก้า
อื
อืม
ม
เลขสองตัวคือตัวเด่นคือศูนย์สองหั่นล่ะ
โอ้มั่นใจ
แต่ตัวนั้นเป็นตัวรองหั่นน่ะสามศูนย์หกน่ะ
เออ มั่นใจคักแหละครับ
อ่า
เอฟซีครับบัดนี้
เพราะว่ามันนั่นมันอวยได้ขึ้น
อืม
อ่าอ่า
ลงได้เลขเก้าเลขหก
เออ
ครับผมอย่าพลาดแม่นบ่งวดนี้
อืม
เท่านี้มีเท่านี้
โอ้
คิดว่านี่ห้วยเต็มร้อยอยู่เนี่ย
เออ ฮ้วย เอาหยังร้อยเอาขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์โลดเป็นหยัง
อืมพ่อว่านั่น
โอ้ ติ <laughs>
โอแค่ร้อยพอแล้ว
เออ
เออ
บ่ล้านเปอร์เซ็นต์คือบนนี้
เออ
เออ
แต่แต่เงินอันเลขซ่องก็ยังหลุยเว้ย
เออ
เออ
ซ่องหาหมื่นซ่องละแสนน่ะ
<laughs>
อันนี้เฮาเฮาฝันแม่นบ่นี่
เออ
อันนี้เลขฝันโดยตรงเนาะ
เฮา
เออ
บ่ได้ลงทุนอันแปลนเอา
อ่า บ่เอาบ่ต้องลงทุนก่อน
อันเลขซ่องเลขแซงนี่
เออ
บ่ต้องลงทุนก่อนว่าเถาะ
เออมีมีแต่นอนฝันเอาอย่างเดียว
แม่น
เออ
ว้ายเพิ่นมาบอกเฮาก็บอกไปตามนั้น
อืม
อืม
เออ
อ่าเพิ่นเฮาก็บ่ได้ลงทุนอีหยังเพราะนั่นเนาะลงทุนแต่ฝันซื่อ
เออ
กิน กินข้าวแล้วก็นอนฝันโลดแม่นบ่
ๆแม่น
โอ้
ปะโธ
นี่ตอนนั้นน่ะเรียกว่านี่น่ะ
่
เออ
พูดระบาดนี่มอๆใกล้สิออกค่อยสิมีอีกคันคันมีน่ะคันบ่มีคือคือเท่านี้จบเลย
เออ คันมี อืม
คือจบเลย
อ่า
โอ้ ปู่นี่บ่มาบอกเรา
แม่น
ผู้เก่านี่ล่ะ
เก่านี่ล่ะ
แต่ว่าตอนนี้บอกเป็นโตเลย
นี่บอกเลยนี่เรียกออกแล้วเด้อว่าซั่น
อืม
ออก เลขออกแล้วเด้อว่าติ
ตัวใดว่าซั่นโอ้ยเรียกออกสามศูนย์เก้ามึงซื้อบ่ว่าซั่น
เออ
เออ
บ่เด้บ่ได้ซื้อแล้วไผสิรู้จักว่าเรียกออกตัวใดว่าซั่น
เออ
ซื้อเอาโลดว่าซั่นมันออกแล้วว่าซั่น
อืม
เมียก็มาเอากูฝันตัวนี่ว่าซั่น
โอ
โอ้้
อืม
<laughs> ผมว่ามันเรียกออกอีหลี
เออ
เอ้าเรียกคือหัวก็ออกว่าหันว่าซั่นคือสิมาออกดูแท้ผมว่าใน
เออ เออเออเออ
ในความฝันเนาะ
ในความฝันติ
เออ
เอ้าเสด็จขึ้นมาโอ้กูฝันตัวนี่วะ
ปาดโธ่
ป๊าด
ฝันมันนี่ล่ะมาบอกคือเขา
อืม ปู ปู่ดำเรานี่ล่ะ
นี่นะ
อืม
โอ้
มีเท่านี้เราบอกเท่านี้
อืม
เออเลขออกแล้วเด้อมึงซื้อไปติ
เลขออกแล้วว่าซั่น
เออ
ออกตัวไหนผมว่าน่ะ
อาๆ
ออกสามศูนย์เก้าว่าซั่น
ป๊าดโธ่บาดนี้พี่น้อง
เอาเลขออกจังดีมันหัวก็ออกไปว่าหันผมว่าน่ะ
อาๆ
เออ
มันออกอีกแล้วว่าซั่นเอา
<laughs>
บอกกับเราจังซี่ล่ะในความฝัน
เออ
ครับผม
ผมก็เลยเสด็จปุ๊บขึ้นมาเอา
เออ
ว่าเลขออกมันกูฝันตัวนี่ว่าซั่นผมว่าน่ะ
โอ้ครับผม
ว่ามันแม่นอีหลี
วันแม่นอีหลีมันสิออกดูแท้ผมว่าน่ะ
เออ เออ
มันบ่เป็นเลขเล่าเด้ผมว่าน่ะ
<laughs> บ่ได้ออก
<laughs> ออกทุกมื้อเด้อบัดนี้
มื้อเว้นมื้อติ
มันสิได้ออกสองสามมือออกเทื่อนึงน่ะ
<laughs>
เออ
เลขเล่ามันบ่ล่ะ
อา
เออ
อันเลขไทยมัน
เออ
เดือนละสองเที่ยนึงเนาะ
เออ
อืม
โอ้ตกใจเลยติ
โอ้ย เลขออกแล้วดิว่าซั่น
เออ
อืม
มึงได้บ่ล่ะว่าซั่นได้หยังไผสิฮู้ว่าเลขออกว่าซั่น
เออ
อืม
มันออกแล้วออกตัวใดออกสามศูนย์เก้าว่าซั่น
โอ้
เลขล่างศูนย์สองว่าซั่น
โอ้
ป๊า
สองศูนย์ว่าซั่น
ดเออ
บอกฮอด
ปะหนูเมียกันมาเอา
อา
บู๊ยมาบอกสู่ยายฟังจำซอยข่อยได้ยายหาข่อยจำบ่ได้ว่าซั่น
อืม
เออๆๆ
<laughs>
ปลูกยายเด้
เออ
จำซอยข่อยในเลขตัวนี้ว่าซั่น
เออ
โอ้ถือว่าได้คักเติบเลยนี่
ได้คักกันแหล้ว คันฝันจั่งซี้เนาะ
อ่า
อืม
ก็มีเท่านี้เราบอกอ่ะ
เออ
อืม
มันตัวกันผมบอกว่าเลขหกกับเลขเก้ามันอวยขึ้นอวยลงเท่านั้น
โอ
เออการไว้
หนึ่ง้
อืม
ซื่อๆดอกเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบอกแค่
แม่น
สามศูนย์เก้า กับ ศูนย์สอง เท่านี้
เท่านี้
ตัวสามศูนย์หก
อืม
นี่คือเรากันซื่อๆ
กันซื่อๆ
อืม
โอ
คืออ้ วยหัวขึ้นซื่อ
อืม
อืม
ๆหามันออกไปจั่งซั่นนะ
อื
เออ แม่นอีหลีเนาะ ขาเพิ่นบังไว้ว่าติ
ม
จากแล้วเรื่องเทียเราก็บังอยู่ดิ
เออ อือ
อืม
คันเรามาถามว่าป้ายทะเบียนรถนั่น งวดนั้นเนาะ
อ่า
เออ
ป้ายทะเบียนรถไถเท่าใดแม่นบ่
อืม
ป้ายทะเบียนมอไซค์เท่าใดจังซี่
เออ
อืม
เป๊ะโลดดิ
โอ
อื้
คันเรา
อืม
ม
วางซั่น
อืม
ผมก็เลยมา มาสูตรเก่าส่วนนี้ว่าซั่น
เออ
ลางเทียเราก็บังไว้หน่อยนึง
เออ
อืม
แต่ว่างวดนี้แฮ่งเป๊ะ ๆ เลย
วันนี้ได้จังซี่บอก
เออ
เออ
ตรงๆเลย
บ่มีปัญหาจักหน่อย
บอกว่าเรียกออกแล้วมึงได้บ่นะ
เอ
เออ
เว้ยออกไหนมันออกลูกกระลอกกระเดียแท้เรียกว่าซั่นออกไปหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่ว่าซั่น
อ ครับผม อ่า
บอกกับเรา เฮ้ย
บ่ได้ตียาก บ่ได้แปลยาก
อืม ไม่ได้แปลเนี่ยบอกเป็นตัวเลย
อือมี มีแต่แปลเอาหัวขึ้นหัวลงเท่านั้น
มีแต่หันหัวเท่านั้น
โอ
อื้ม
ครับผม อืม
ก็ที่หันหัวขึ้นก็หันเป็นเลขหก
เออ
อืม
ตัวท้ายหมู่น่ะ
เออ
นี่ที่ตัดเลนน่ะสามตัวก็แล้วแต่หั่นน่ะ
อืม อ่าอ่า
เออ
สามศูนย์หรือศูนย์เก้าก็แล้วแต่หั่นน่ะ
เออ เออ ศูนย์เก้า
อ่าอ่า
ศูนย์หก เนาะ
แม่น
อืม คันมี
มัน
ศูนย์เก้า
อืม
มันต้องมี
แยกเอา
ศูนย์หก อืม
มาพิษ
ถ้าเพิ่นผู้เพิ่นเคยเรียนเพิ่นสลาดเพิ่นตัดเอาหั่นน่ะ
เออเออเลข
เออ
สามตัวน่ะ
ซ้ำนี่
แม่นอีหลีหั้นแหล้ว
เลขซ้ำนี่เนาะ
อืม
แต่ผมได้มาก็ได้ซ้ำนั่นนึง
อ่า
อืม
คันผมสิจัดให้มันสิเต็มหน้ากระดาษ เอ สี่
<laughs>
อืม
<laughs>
เออ
บ่เอาแล้วแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดเอา
เออ เออ
อ่า
อืม
คันออกอยู่ในนี้บ่ถูกจักสิว่าจั่งใดแม่นบ่
โอ้ย
เออ
อืม
เบิดแนวสิเว้าแล้วผม
เออ
เออ คันปานนี้มาบ่ถูกแล้วหมดแนวสิเว้าเลย
เออ
ครับ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย ออกพรรษาแล้วเข่งเข่งขนาดเลย
เออ
คันเพิ่นสิตีไปให้คักๆก็ห้วยสามก็เป็นแปดได้หั่นน่ะ
บาดนี้ น่าถ้า
เออ คันสิเว้าไป
ศูนย์ศูนย์ก็เป็นหนึ่งได้แม่นบ่ล่ะ
เออเออ
ถ้าอยากได้หลายตัวติ
เก้าก็เป็นหกได้แน่
โอ
เออ
มันสิหลายตัวบาด้นี่
เออ
อืม
ผมก็เลย เอาเท่านี้ล่ะแล้วแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดเอาว่าซั่น
อื
เออ
ม เอา
แล้วแต่อันเพิ่นสิไปพิจารณาเอาผู้เพิ่นเบิ่งผู้เพิ่นอันสนใจว่าซั่นน่ะ
อืม เอาพิจารณาเอาพี่น้องเนาะ
เออ
ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับผม
แล้วแต่แต่เพิ่นพิจารณาเอาอืม
พุ่นละ